มาทำ quest ต่อทำ quest ต่อ ไปจับหมูป่า ไปล่อหมูป่าสิ แล้วหมูป่าอยู่ไหนเนี่ย หมูป่าโอ้ยแก๊งล็อกแอนโล หมูป่า หมูป่า มีแต่หนู หมูป่าอยู่ไหน โอ้อยู่นู่นเหรอ อ๋อ ไหนกับหนู แล้วหมูป่าอยู่ไหนอะ หมูอ๋อนี่เหรอโอ้โห จะเดินมาไหมเนี่ย หมูน้อย โอ้มีหมูเพียบเลย ตามมาตามมา ล่อมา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  ล่อมาล่อมา อ่า ตามมาตามมา โอ้โห สัตว์จะไม่ได้มีแค่หมูแล้ววะ ที่วิ่งตามมาเนี่ย มาแล้ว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  โอ้โหล่อเป็นมทดเลย ได้ยังโอเคจับได้แล้ว ใช่เราทำได้อีกแล้ว ก็ไม่น่าเบื่อไปเสียทั้งหมดใช่ไหม เราใกล้จะเสร็จงานแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ต้องการคือ นกแก้วบินได้ เจ้านกสีแดงที่บินไปมาอย่างรวดเร็วนั่นไง เออ สิบสองนกตัวนั้นเหรอ มาแล้วมาแล้ว มานกน้อย โอ้โห มานี่มานี่มา สารยะกับสารยะ มามามา มานี่มานี่ไอ้ งามงามหยด อ่าจับได้แล้ว จับได้แล้ว สำเร็จนี่คือตัวสุดท้ายแล้ว หวังว่านั่นจะไม่ใช่ภารกิจ มากเกินอ่าไม่อ่าหวังว่านั่นจะไม่ใช่ภาระมากเกินไปนะว่าไหม แล้วทีนี้ ก็เป็นเวลา ที่การวิจัยของข้าจะผลิต จะผลิดอกออกผลแล้ว <laughs> เอออะไร เมียวฮ่าฮ่าฮ่า ด็อกเตอร์ไคเมรา จงดู พุงของเจ้าหนู กลีบเท้าหมูป่า และปีกนกแก้ว และร่างสมบูรณ์แบบของข้าเหมียวเนียล่าเอ๊ะไม่ใช่เหมียวเนียล่าไคเมียวไคเหมียวล่า นี่เราทำอะไรลงไป ทีนี้ก็ตายซะ อะไรไอ้บอสไฟเหรอ ตัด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  ตัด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 หลบ ไฟฟ้า ฟ้าสามแฉก นี่นะนี่นะนี่นะ ตัดตัดตัดโอ้โอ้โอ้ เอ้ยโอ้โอ้โอ้มีวิ่งใส่ เอ้ยเออเฮ้ยมานาหมด ปัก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  โอ้อะไรเดี๋ยว ยิงโดนใช่เลย ไม่โดนไม่โดนนี่เนี่ย ข้าอุตส่าห์ช่วยงานวิจัยเจ้าเจ้ากลับมาทำร้ายข้า โอ้โอ้ตาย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  แหม นี่เนี่ยโอ้ ไฟ โอ้โอ้ยังโดนอีก หลบ ไฟฟ้า โอ้โอ้ นี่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  นี่นะจับ ไฟ ไฟ ตัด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  โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกระสุนหมด เดี๋ยวลูกก่อน ไฟ เอาไปเลยหมดแม็ก อ่าเรียบร้อย หนวดกระตุกเลยเหมียว นั่นคืออะไรน่ะ รู้ไหมข้าคิดว่าเขาไม่แฮปปี้กับหน้าตาของตัวเองสักเท่าไหร่เลย แต่เราต่างก็มีบางอย่างที่เรา ทำ ทำให้เราไม่เหมือนใครใช่ไหมเหมียว เหมือนอย่างที่พวกเรามีหัวใหญ่เบิ่ม แบบนี้ไง อ่ากล่องสมบัติ โอ๊ย เปิดกล่องก่อน กรงเล็บไคเมียร่าเลเวลหก โอเค เลเวลสิบสาม นี่อะไรเนี่ย กล่อง ผ้าโพกหัวเพอร์คาริเพอร์คาเนีย โอ้ยอีกนิดเดียวเอง เอ๊ะ อ่ะสู้บอสตึงมือ ตัดจบการ